เพื่อนข้าราชการ ทหารกองประจำการ ลูกจ้างและพนักงานราชการที่รักทุกท่าน เนื่องด้วยที่ประชุมสมัชชาแห่งองค์การสหประชาชาติ ได้มีมติเห็นชอบในการประชุมระหว่างประเทศ ว่าด้วยการใช้ยาในทางที่ผิด และการลักลอบใช้ยาเสพติด ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 มิถุนายน เมื่อปีพุทธศักราช 2530 ได้กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายน ของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิก องค์การสหประชาชาติ ที่ได้แสดงเจตนารมณ์ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ร่วมกับประเทศสมาชิกอื่นๆทั่วโลก ด้วยการจัดกิจกรรม เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกเป็นประจำเสมอมา สำหรับปัจจุบันการต่อต้านยาเสพติดในประเทศไทย ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่นโยบายของรัฐบาล ลงมาถึงระดับกระทรวงกลาโหม ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน่วยงานรับผิดชอบหลัก เช่นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และหน่วยงานอื่นๆได้กำหนดนโยบายในการต่อต้านยาเสพติด ให้สอดรับกับหน่วยเหนืออย่างรัดกุม ในส่วนของกองทัพเรือ ได้ให้ความสำคัญ ในการต่อต้านยาเสพติด มาอย่างต่อเนื่อง มิได้ยิ่งหย่อนไปกว่าหน่วยงานใดในประเทศ ดังที่ได้ปรากฏอยู่ใน นโยบาย ของท่านผู้บัญชาการทหารเรือประจำปีงบประมาณ 2556 ซึ่งได้กล่าวไว้ว่า ให้ทุกหน่วย ให้การสนับสนุนรัฐบาลในการป้องกัน และปราบปรามยาเสพติด ในโอกาสวันสำคัญ ในวันนี้ ศูนย์ฝึกทหารใหม่ จึงได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด ประจำปี 2556 เพื่อให้ข้าราชการ ทหาร ลูกจ้างพนักงานราชการ และนักเรียนพลกองประจำการ ได้ตระหนัก และรับรู้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล พร้อมทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระสยามเทวาธิราชเจ้า ตลอดจนดวงพระวิญญาณ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตลอดทั้งเดชะพระบารมี แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาล ให้ทุกท่าน และครอบครัว จงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล ด้วยจตุรพิธพรชัย อยู่ห่างไกลและพ้นภัยจากยาเสพติดทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการจัดกิจกรรม ต่อต้านยาเสพติด ของศูนย์ฝึกทหารใหม่ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ณ บัดนี้
ต่อไปเป็นการนำปฏิญาณของผู้แทน พลทหาร
นักเรียนพลกองบัญชาการทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอสัญญาว่า จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นผู้เสพหรือผู้ขาย พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับทางราชการ ในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้หมดสิ้นไป
ลำดับต่อไปเป็นการเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะครับ กองบังคับการศูนย์ฝึกทหารใหม่ เดิน